สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะสำหรับ episode นี้นะคะก็ต้องมารายงานอัปเดตต่อนะคะ เพราะว่าหวานก็เคยได้เปิดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของคุณหลิวข่ายเหว่ยกับคุณหลี่เสี่ยวเฟิงนะคะ ซึ่งเวลาที่เราพูดถึงคุณหลิวข่ายเหว่ยเนี่ยก็ต้องนะคะจะต้องพ่วงชื่อของคุณหยางมี่ไปด้วยตลอดเวลาค่ะ คือไม่ใช่หวานพูดแค่คนเดียวนะคะ คือหมายความว่าในวงการบันเทิงจีนเนี่ยเขาก็จะพ่วงชื่อมาด้วย ก็คือเป็นอดีตสามีของคุณหยางมี่นะคะ ก็หลังจากที่คุณหลิวข่ายเหว่ยแล้วก็คุณหลี่เสี่ยวเฟิงนะคะ ซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นคู่รักกันละกันนะคะ <laughs> พวกเขาเปิดตัวกันมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับ episode นี้หวานก็จะพาไปอัปเดตชีวิตของพวกเขานะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ที่สังเกตได้ก็คือคุณหลิวข่ายเหว่ยนั้นหล่อมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ดูเหมือนว่าจะกลับมารับงานแสดงอย่างแบบว่าเต็มตัวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีผลงานเรื่องอะไรบ้างออกมาให้พวกเราได้ติดตามชมกันนะคะ ส่วนทางด้านของอดีตภรรยาอย่างคุณหยางมี่นั้นเธอโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงอย่างแข็งแกร่งอยู่แล้วล่ะค่ะ สำหรับทั้งคู่นี้นะคะ คุณหลิวข่ายเหว่ยแล้วก็คุณหลี่เสี่ยวเฟิงเนี่ยก็นักข่าวก็มีความลงความเห็นกันว่าพวกเขาน่าจะอยู่ด้วยกันแหละ เพราะว่าพวกเขาไปไหนมาไหนนี่ตัวติดกันตลอดเลย แล้วก็ตอนเช้าๆก็ชอบแวะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อคู่กันเดินคู่กันกลับบ้านด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยเลย พวกเขากำลังแบบว่าต้นรักคืองอกงามสุดๆเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ เราก็มีความ happy ไปกับพวกเขาด้วยนะคะสำหรับคุณหลิวข่ายเหว่ยแล้วก็คุณหลี่เสี่ยวเฟิงนั้นนะคะ ก็ตัวติดกันเอาง่ายๆนักข่าวก็แซวประมาณนี้ แล้วก็เมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ สื่อหรือว่าเรียกว่าปาปารัสซี่ไหมเขาบอกว่าสื่อบางสื่อก็เปิดเผยนะคะ ว่ามีรูปถ่ายจากพวกเขาเนี่ยออกมาเป็นแบบส่วนตัวว่าพวกเขาไปไหนมาไหนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งด้วยกันกลับบ้านด้วยกันนะคะ แล้วก็คือมีคนน่ะมีนักข่าวหรือว่าเป็นปาปารัสซี่เนี่ยไปคอยติดตามชีวิตของเขาทั้งคู่อยู่ ซึ่งก็มีการลงความเห็นกันหลังจากเห็นภาพกันแล้วว่าโอ๊ยคู่นี้ก็คือแต่งงานกันเหมือนคู่ที่แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วแหละเนาะเพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ แทบจะทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็คือทางฝ่ายหญิงเนี่ยก็ยังเดินทางไปไปในสถานที่ถ่ายละครพร้อมกับทางฝ่ายชายด้วย คือไปไปเหมือนกับไปดูแลนะคะ คุณหลิวข่ายเหว่ยด้วยนะคะและส่วนบางวันถ้าเธอไม่ได้ไปกับคุณหลิวข่ายเหว่ยเธอก็มาจะส่งที่หน้าบ้านนะคะ คือส่งที่รถแล้วก็มีความโบกมือ bye bye ค่ะ เหมือนกับ feel แบบส่งสามีไป ไปทำงานอะไรแบบนี้นะคะโอ้ยก็แซวกันไปแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของความรักรุ่นใหญ่นะคะทุกคนก็ก็คือพูดถึงอย่างมีความสุขนั่นแหละว่าโอเคเมื่อได้เจอนะคะเส้นทางใหม่ที่ทำให้ชีวิตมีความสงบแล้วก็มีความสุขเนี่ยก็ยินดีไปกับพวกเขาด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็มีชาวเน็ตนะคะที่สายตาดีดีแล้วก็โอ้โหช่างสังเกตจริงๆค่ะเขาก็บอกว่าอย่างรูปถ่ายที่เป็นรูปถ่ายคู่นะคะของคุณหลิวข่ายเหว่ยแล้วก็คุณหลี่เสี่ยวเฟิงเนี่ยเวลาไปซื้อของกันจะสังเกตว่าทำไมมีแต่ฝ่ายหญิงที่ถือโน่นถือนี่แต่ว่าคุณหลิวข่ายเหว่ยทั้งๆที่เป็นแบบผู้ชายทำไมไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษแบบช่วยฝ่ายหญิงขนของหรืออะไรแบบนี้ให้มากขึ้นนะคะเพราะว่ารูปถ่ายจะเป็นทางฝ่ายผู้หญิงค่ะที่ถือของเออหวานก็ไม่เคยสังเกตเลยเนาะเราก็ดูแค่ว่าเขาเดินคู่กันไปหรือว่าเขาอยู่ในร้านแล้วเขาเขาเหมือนกับว่าหันหน้ามาคุยกันอะไรแบบนี้เราก็ไม่เคยสังเกตไปที่มือของเขาว่าใครเป็นคนถือของอะไรนะคะอันนี้ก็ต้องเรียกว่าชื่นชมแล้วกันชื่นชมในความในความตามีความสังเกตนะคะของชาวเน็ตจีนค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะนักข่าวก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวของทักษะทางด้านการแสดงนะคะของคุณหลิวข่ายเหว่ยว่าก็ยังน่าทึ่งอยู่แล้วก็เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะนอกจากนี้ในการกลับเข้ามานะคะรับงานมากยิ่งขึ้นของคุณหลิวข่ายเหว่ยนี้พวกเขาก็คือก็คือเห็นว่าคุณหลิวข่ายเหว่ยก็คงจะไม่ปล่อยให้เอ่อเกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะในกระบวนการทำงานอะไรแบบนี้เพราะว่ามีข่าวว่าทางคุณฝ่ายหญิงนะคะก็ไปไปที่กองถ่ายของฝ่ายชายด้วยนะคะก็เลยมีการพูดถึงประเด็นนี้ว่าเดี๋ยวเขาก็คงดูแลอย่างดีเกี่ยวกับเรื่องนี้คือไม่ให้ชีวิตส่วนตัวไปกระทบต่อความเป็นมืออาชีพในการเป็นนักแสดงของเขาที่ในสถานที่ถ่ายทำนะคะละครนักข่าวนะคะมีการไปสัมภาษณ์นะคะกับคุณพ่อของคุณหลิวข่ายเหว่ยด้วยล่ะค่ะว่ามีความรู้สึก มีความคิดเห็นเป็นประการใดกับความรักครั้งใหม่ของลูกชายของเขาคือคุณหลิวข่ายเหว่ยนะคะคุณหลิวเตี้ยนนะคะหลิวเตี้ยนก็คือคุณพ่อของคุณหลิวข่ายเหว่ยก็ก็พูดอย่างใจกว้างเลยค่ะคือเขาก็เปิดรับนะคะคือขอแค่ลูกชายเขามีความสุขแล้วขอให้ลูกชายได้พบนะคะกับกับรักแท้จริงๆอะไรอย่างนี้คุณพ่อก็มีความสุขมากๆคือพอใจนั่นแหละพอใจนะคะสำหรับ การคบหากันกับคุณหลี่เสี่ยวเฟิงในครั้งนี้ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่มีการพูดถึงชีวิตของคู่รักดาราหลังจากที่พวกเขาได้เปิดเผยออกมาแล้วสู่สาธารณชนว่าพวกเขาคบกันนะคะทั้งคู่นี้นะคะคือมีลูกติดกันมาแล้วทั้งคู่ละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะความรักความเข้าใจน่าจะมีมากๆเลยคือเป็นความรักแบบผู้ใหญ่จริงๆสำหรับคู่นี้คือคุณหลิวข่ายเหว่ยแล้วก็คุณหลี่เสี่ยวเฟิงนะคะเอาล่ะค่ะพวกเราก็ ยินดีนะคะกับคู่รักดารารุ่นใหญ่กันอีกคู่หนึ่งละกัน แล้วเดี๋ยวหวานถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะ เดี๋ยวหวานจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆจะได้ไม่เกิดอาการช็อกขึ้นมาภายหลังหลังจากที่ <laughs> อาจจะมีอะไรเรื่องราวอะไรเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ได้เนาะเพราะว่าในวงการบันเทิงมันก็มีอะไรที่ไม่แน่นอนนะคะ ตัวแปรสำคัญมันก็เยอะมันต้องมีความหนักแน่นจริงๆค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ และเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ในเรื่องราวในคลิปแล้วก็ episode ถัดไปค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ